สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเล่นแบบ จำไม่ได้อะแบบนี้มั้ง น่า ตอนนี้เราก็เป็นด็อกเตอร์อยู่นะ นี่ไม่ใช่ด็อกเตอร์ <laughs> ผี เดี๋ยวเรา หาทางขึ้นก่อน นี่ไงทางขึ้น เดี๋ยว หาก่อนนี่อะไรนี่อะไร อ๋อ ไม่มีอะไร แล้วสร้างมาทำบ้าอะไร การ์ตูนทั้งแต่เมื่อไหร่ เออ ติดเมื่อ ไอ้นี่ก็พัง เนี่ยห้องอะไร What is ห้อง ไหน ทำไมขี้เกียจวะ นี่อะไรอะ กล่องนะ อืม ดินออสเตรเลียนใช่ไหม หืม ลงแล้วเนี่ยทีนี้ เครื่องบินไม่บินสักที มีไปที่ไหนอีกไหม เอามีที่กลับ กลับที่ไป จะเรียกที่ไหนยะ ที่ไปดีกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะหลงทางหรือไม่ ติดตามชมตอนหน้า ห้องอะไร ห้องน้ำ เคยเข้าไปแล้ว อด ขังตัวเองทำบ้าอะไร เครื่องบินมีแค่นี้ใช่หรือไม่ เอาหมูขึ้นมาได้ไง ตกสิครับ เอาตกแล้วตายเลยพี่ อยากลองไปทะเลทลายข้างนอกมั้งอะ ได้เปล่า ได้ไหมพี่เครื่องบิน โอ้โห อยู่หัวเราเลย แล้วมันจะหัน แล้วมันจะทับหัวเราไหมเนี่ย อืม โอกาสทองละ กดชิปไปทำเพื่อ เจอเธอทองหรือว่ายังไงกันนี่แค่ไอ้ งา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  เอาจะ ตกตก พี่ครับผมขอสร้างบ้านที่เครื่องบินได้ไหมครับ ไม่ได้ ทำไมครับ แมปชั่น เอาเหรอ ลืมไปเป็นแมปคนอื่น ไม่ได้เล่นซูไวโว เฮ้ พี่เครื่องบินอยู่ไกลจากเรามาก ขอตายด้วยแมปนี้แล้วกัน หาพี่สเกลดีกว่า ให้ตายไปเลย มองไม่เห็นอะ แป๊บนึง นี่โหลดแมปมานะเนี่ย เออ อยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้โห สร้างบ้านได้เลยนะเนี่ย นี่เขาถมทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยหมู มาได้ไงเนี่ย โอ้โห บินมาเลยเหรอเนี่ย หมูบิน หมูบินได้ หมูบินได้ ตายซะเถอะตายซะตายตายตายหมูก็บินได้เหมือนกันนะเนี่ย เก่ง เก่งจุง เก่งจุงเลย เก่งจุง โอเค เนื้อหล่น มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวได้แล้ว ทำลายแมปเขาก็ทำให้ด้วยนะ เดี๋ยวซ่อมให้ ที่ไหนเนี่ย โอ้ที่นี่มีนะ ว้าย เออ ยังไงวะเนี่ย ว้าย ตกกระจาย คิดว่าขึ้นบ่ได้แล้ว ที่ใดเดีย เราทำไมขึ้นไม่ได้อะยังกับเขาวงกต โอเค ซ่อมให้เขาใหม่ บันได บันได บันไดสีนี้มั้ง ไม่รู้อะ โอเค ต่อไปก็ ไอ้เทาไอ้เทา อ๋อไอ้เทาอย่างนี้ เลย โอ้ ทำผิดอะพี่ ต่อไปก็ พ่อแป๊บนึง
นะ
แป๊บนึง ทำลายแมปเขาแล้วทำไมต้องเกะทำใหม่เนี่ย อะไรนะ
มาทำอะไร
ทำแมปเขา ทำแมปเขาพัง จอรูเป็น แมงกินฟันเลยเนี่ย
ไหน
ซ่อมให้ใหม่แล้วเนี่ย
ไปไหน อะไร
แมปเขามันดูดีก็เลยหมั่นไส้
ไหน เอาไป เอาเปล่า
แมปเครื่องบินอะ อ่ะตกแต่งให้
เอาเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตกแต่งฮะขี้เกียจ
กินข้าวกันหรือยัง
อืม
กินข้าวหรือยัง
อืม
กินแล้วยังลูก
อืม
ยังเหรอ
อืม
ตื่นเช้าต้องกินข้าวก่อนสิลูก
เห็นน้ำรั่วไหลอย่างนี้ เป็นไม่ได้ ต้องมาอุดรั่ว โอเค ไหลมาเป็นโจ๊กเลยเนี่ย
กล้วยก็มี อะไรหลาย
น้ำ ไอ้ลาวาเหมือนกัน เบื่อ นะฮะ ปากเครื่องบินมาปิดให้ อืม เบื่อจังเลย
อ๋อเหรอ
ได้ยินเสียงเซลเกลแล้ว
อ้าวเหรอเห็นมีปลาอยู่
อีสเกลอีตะแหละ
เออเดี๋ยวผัดข้าวให้
อืม
ผัดไข่ซื้อมาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืมยิงไปใหญ่เลย
เดี๋ยวข้าวผัดให้ ข้าวผัดไข่
เอาโดนลง ค่ะก็ขอจบแมปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบ ไม่ชอบหรอก บ๊ายบายค่ะ